คิดถึงเจ้าเหลือเกินเทน อืม skin ในตำนาน มันเป็น skin ของลูกผู้ชาย skin ในตำนาน ต่อไปนี้เรียกพี่ว่าตำนาน เอ้ย ก็เล่นเอาซาต้ามาฟาร์มก็ต้องเข้าไปช่วยมันใช่ไหมเนี่ย โอเค โอเค ต้องจริงๆก็อยากอัพ skill สองมาช่วยซาต้ามันฟาร์มนะ แต่รู้สึกว่ากลัวซิปยังไงไม่รู้อ่ะ อยู่คนเดียวไปสักพักนะทอนเอ้ย ช่วยได้เท่านี้แหละ นี่ไง ไม่ต้องอม ออกไป นี่ไง ผมอัพหนึ่งมาเพื่อการนี้ไง เอ้า โอ้โห ไอ้สัตว์ อื้อหือ ออกไป นี่คือที่ห่วงห้าม นี่คือที่ที่ของตำนาน ออกไป นี่มันคือที่ของตำนาน ไอ้พวกที่เตรียมใจมาแค่ครึ่งๆกลางๆเนี่ย มันไม่เหมาะสมอยู่ที่นี่หรอก โอ้โห ตัน ตันเหลือเกินแม่ ไปดิ โอ้โห ทอนกูโดนอะไรวะน่ะ วิมึง <laughs> ฟิกเกอร์เลยเว้ย <laughs> หลอน มาแล้วเพื่อน กูมาแล้ว นี่ไง ยิงเขาให้ ยิงมัน นี่ไง นี่มันคือตำนานไงล่ะ ยิง ฟาร์มคีไปเพื่อน สวย นั่นแหละ เดี๋ยวดันที่เหลือมาให้ นี่ ฟาร์มไปเลยเพื่อน ฟาร์มไปเลย ลัดด้วย เออ สวย เดี๋ยวเข้าป่าช่วยซาต้าฟาร์มก่อน มาซาต้าเดี๋ยวช่วย โอเค ออกไปนู่น เฮ้ย ซาต้ามึงบินไม่ขึ้นใช่ไหมเมื่อกี้ อ๋อ ขึ้นอยู่ อ๋อกะเก็บห้าแตก เย็ดโด้ว่ะ นิดเดียว สวย กลับมานี่ เอ้า ติดคือ สวย เวลาวิวลาวิวต่อ อือโอ้โห นี่ไง มันเป็นผลของ skill ในตำนานไงล่ะ ไอ้ skin ในตำนานไงล่ะ วู้ใช่ไหมทอน <laughs> ทอนบอกเหี้ยอะไรมึงไอ้สัตว์ ตำนานเหี้ยเลย งี่เง่าเลยสาระ <laughs> อ้าว ออฟกูตายหาไปแล้ว มันเป็นผลของ skin ในตำนาน โอ้ย อาร์คีฟแครี่ไม่เอาไม่เอา เฮ้ย เอาเปล่า โอ้โห เพื่อน ขนาดนั้นเลยเหรอ อ่าไงดี ตอนนี้ซาต้าขึ้นบนรอมังกรรอเหรอ ได้ได้ได้ ไม่รอซาเออไม่ไม่ไม่มีประโยชน์อะไรหรอก <laughs> ซาต้าไม่ได้ burst เร็วอะไรขนาดนั้นถ้าไม่ใช่ ulti อะ มาเขาแทงให้ สวย เอาไงดีเข้ากลางหรือช่วย carry ดีนะ เข้ากลางดีกว่า นี่ไง เฮ้ย พุ่งชนไม่ทันแม่งเอ้ย มา คงไม่ต้องช่วยนางฟาร์มแล้วมั้ง นางคงฟาร์มเองได้แล้วแหละ ใช่ นางฟาร์มเองได้แล้วแหละ ปัก โอ้ไม่โดน สวย เพื่อนเอานกไหม ทอนทอนเอ้ย ทอนเอ้ย เพื่อนไม่เอาเราเอานะ เพื่อนรู้สึกมันจะมาแล้วล่ะ กลางมันกำลังจะลงมาแล้ว ไปกันดีกว่า เอาดิ Excalibur จำจามหน้าไปแบบตำนานไงล่ะ จามหน้าแบบตำนาน นี่คือ burst พี่แล้วเหรอสี่คนลุมพี่เหรอเนี่ยสามหรือสี่วะสามลุมแล้วเหรอเนี่ย ใช้ไม่ได้วะใช้ไม่ได้วะ โอ้กดกดนี้ให้ไม่ทัน ยิง ทอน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 ไม่เอาทอน เฮ้ย มึงไม่ใช่ทอนนี่มึงใครเนี่ย นี่ไง สวยอยู่ ยืนให้ยิงเลยเนี่ยมา <laughs> นิดเดียว แม่งเอ้ยอันติมาช้านิดเดียว ดาบในตำนานมาช้าไปนิดนึง ว้า The final row <laughs> แม่งเอ้ย ตายแบบตำนานไงล่ะ เฮ้ย มันขนาดนั้นเลยเหรอวะด้วง <laughs> มันขนาดนั้นเลยเหรอเพื่อน เห็นฆ่าได้มึงฆ่ายับเลยนะ มึงไม่คิดหน้าคิดหลังก่อนนะเพื่อน ไป สวย โดนเต็มหน้าเลย carry กู วิ่งเพื่อนวิ่ง พุ่งไปแบบตำนาน โอ้โห มา ซาต้ามา มาซาต้ามาเพื่อน ไอ้เหี้ยเอ้ยกะจะกด up skill เมื่อกี้นางกี่ stack วะนะ สวยอยู่ โอ้สมกับเป็นซาต้าระดับอบตจริงๆ <laughs> ระดับอบตก็เหี้ยแล้ว มาเดี๋ยวแทงมังกรให้ เอ้ย ให้คิกซี่ไปเคลียร์บนให้ก็ได้ซาต้ามา เอ้ย เพื่อน เยดโดอ่ะ กับมังกรนี่เก็บห้าสตงห้า stack นี่ไงแม่งเอ้ย นิดเดียวนิดเดียวจริงๆไอรีกูเกลียดมึงเหลือเกินแอคแท็กเหรอ เอาจริงเหรอ แม่งเอ้ย ต้าเอาจริงเหรอต้า มา <laughs> เล่นอะไรกันเนี่ยกดดันเขาถึงหน้าบ้านเลยเหรอ แล้วก็เลนล่างก็ปล่อยแบบนั้นเลยเนาะโอเคได้อยู่ มาช่วยตี เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอวะ ต้องรีบช่วยต้าแล้วต้า ดาบตำนานไงล่ะวู้ วู้ดาบของตำนานไงล่ะ เฮ้ยเฮ้ย ขนาดนั้นเลยเหรอวะทอนเอ้ย กลับมาทอนกลับมา โอ้ดาบแห่งตำนานไงล่ะ รู้สึกดีจริง ว้ายป้อมล่างโดนคีปตีแตก เวนเอ้ย ปุ่ม ปุ่ม เคลียร์คีปแล้วก็เดินกับเพื่อน กูไม่ได้กดล้างสถานะให้ใครสักทีกดให้แค่ตัวเองเนี่ย แย่ว่ะ มาคลิกสิพี่เดินนำหน้าเอง เฮ้ยแต่เพื่อนโดนว่ะ ต้องไปช่วยแล้วละช็อตนี้ ต้องไปช่วยแล้ว อดทนไว้ ดาบแห่งตำนานไงล่ะ ปล่อยมันไป ถึงตามไปก็ฆ่าไม่ได้เพราะเราเป็นโลมไงล่ะ เอาจริงเหรอ โอเคดันบนเลยมาซาต้ากูซับกูเลียไข่มึงเต็มที่เลย เพราะนี่คือ skin ของตำนานต้องเล่นแบบตำนานไงล่ะเอ้ยไม่มีคนมาวาต้ากลับกัน อุ้ยหวดก้นสักทีหมั่นไส้ <laughs> เรีย ตอนนี้กูมาเลียไข่ มาเลียไข่ฟาร์มตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย เฮ้ยโอเคเคลียร์เลยเพื่อนเคลียร์เลยกูเป็นแบ็คให้ เพื่อน วิ่ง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 โอ้โหเลือดเกือบเต็มหลอดแล้วเนี่ย กดแม่งทุกอย่างมึงก็อืม ทีมกูบ้าเลือดจังเลยวะ ดาบตำนานไอ้ยังไง ผ่าคีบยังไม่ตายเลย เบาเหลือเกิน นี่ไง เฮ้ยกูแทงนะเว้ย คิดดีแล้วเหรอเล่นพี่อ่ะ ฮะ พี่มี skin ระดับตำนานเลยนะว้ายหูฟังหลุด แป๊บนึงหูฟังหลุดหูฟังหลุดแป๊บนึงสิวะ ทอนพี่มาแล้วทอน โอเค มันอ่านว่าโทนหรือทอนวะเนี่ย ยิงมันสวย อะไรอะไรทำอะไรดาบตำนานไงล่ะ ต้องไปช่วยเพื่อนก่อน ไม่ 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 นายจะทำแบบนั้นไม่ได้ ไว้ กลับไหมทอนอยู่คนเดียวทอนไหวปะวะ ไหวแหละช่างแม่ง เสียเวลาวาร์ปอ้า ตายหาไปซะแล้วโดนใครฆ่าวะเนี่ย ดาบแห่งตำนาน เอ้ยเหี้ยนิดเดียว ไอ้ ต้องไปช่วยซาต้าก่อน แม่งเอ้ยสถานการณ์ไม่สู้ดีถอย fall back fall back คิกซี่ถอยสิคิกซี่ เอาพี่ไม่ลงหรอกเพราะพี่คือตำนานไงล่ะ ปึ๊บนี่ไงมันเป็นแผน นี่ไงแล้วก็ ดาบผ่าหน้าไปหนึ่งดอกไง เหมือนมันคือดาบแห่งตำนานไงล่ะเพื่อน มาพี่ยืนค้ำหน้าให้แครี่หนูจ๋าหนูจ้าหนูจ๋า เฮ้ย เฮ้ย เพื่อนกูดาบแห่งตำนานไม่ถึงว่ะฝากด้วยแล้วกัน สวย เอามังกรกันมังกรมังกรมังกรปรึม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 ตีตีตีหายไปเร็วเหลือเกิน ดันล่างไหมแต่คลิปล่างไม่ดันแล้วนะกระแสคลิปล่างก็ดันอยู่ดีว่า เออ เอากูไม่ได้ใส่ท่าเต้นมาเนี่ย แย่ว่ะ เออ นี่ไง เดี๋ยวพี่ก็ไปแทงให้เดี๋ยวพี่ก็ไปแทงให้ อ่าสวย เดี๋ยวพี่เข้าไปแทงคลิปแล้วเดี๋ยวพี่ก็ไปแทงป้อมให้เข้ามา ตีตีบ้านตีอย่างเดียวตีบ้าน ตีบ้านอย่างเดียวดาบตำนานเข้าไปยัดหน้าไปหนึ่งสเต็ป นี่ โอ้โอ้กูรอดได้ไงวะเนี่ย อะไรทำอะไรเพื่อนกู เพื่อนรีบตีบ้านสิวะเอ้ยช้าไปวิหนึ่ง เฮ้ย เดี๋ยวนะ อะไรวะน่ะ โอ้โห เพื่อนถ้าค่ายนี้ได้คือจบเกมเลยเว้ย จบเลยเพื่อน กูตายแบบเป็นตำนานกูต้องได้ เอ็ม วี พี แบบตำนานเพราะ skin พี่คือ skin ตำนานไงล่ะ ฮู้ เอ็ม วี พี ต้องเป็นของเรา เอ็ม วี พี ต้องเป็นของเรา เอ็ม วี พี ต้องเป็นของเรา ได้โปรด please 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 โอ้โห ว้า ตำนาน ฮู้ เอ็ม วี พี แบบตำนานไงล่ะ